Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 วันนี้จะมาคุยกันเรื่องแครอทนะคะ ก็เป็นที่นิยมเอามาทำเป็นน้ำแครอทนะคะ แล้วก็ในร้านสะดวกซื้อก็มีขายเยอะมากเลยนะคะ ก็มีหลายท่านสงสัยว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ทุกท่านก็จะพอทราบอยู่แล้วว่ามีวิตามิน A สูง มีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตา นี่คนส่วนใหญ่ก็จะทราบดี ในส่วนของการป้องกันโรคมะเร็งล่ะมีงานวิจัยในคนรับรองไหมและข้อควรระวังมีอะไรบ้าง หลายๆท่านก็อาจจะเข้าใจว่ารับประทานได้ตลอดนะคะ ทานเยอะก็ได้ไม่เป็นไร เพราะมันเป็น ผักเป็นพืชนะคะ ปลอดภัยจริงไหม เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ อันมีวิตามิน ที่เราทราบกันนะนั้นอันที่1นะคะ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน C B E นะคะ เล็กน้อย แล้วก็มีวิตามิน K ด้วย ฉะนั้นคนที่รับประทานยาวาฟารินเนี่ยเป็นยา ลดการแข็งตัวของเลือดนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำแครอทเป็นประจำหรือปริมาณเยอะๆนะคะ เช่นวันนี้ทานน้อยพรุ่งนี้ทานเยอะแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่า ตัววิตามิน K เนี่ยมันจะไปลดฤทธิ์ยาวาฟาริน แล้วก็ทำให้ผลการรักษาลดลง ฉะนั้นถ้ารับประทานปริมาณเท่าไหร่ก็ต้องปริมาณเท่ากันทุกวันนะคะ สำหรับคนที่รับประทานยาวาฟารินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแครอทหรือผักใบเขียวต่างๆนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมด้วย ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ จะต้องระวังไม่ดื่มน้ำแครอทมากเกินไปนะคะ หรือเป็นประจำทุกวันเลย นอกจากอาจจะได้เกลือแร่โพแทสเซียมเกินขนาดแล้ว อาจจะได้วิตามิน A เกินขนาดด้วย ซึ่งอาจจะเกิดการสะสมนะคะ และเกิดพิษได้ อันนี้ที่ต้องระวังในคนไข้โรคไตนะ ส่วนคนไข้โรคตับหรือคนที่มีการทำงานตับบกพร่องเนี่ย ดื่มได้แต่อย่าดื่มเยอะนะคะ เพราะถ้าดื่มเยอะแล้วได้วิตามิน A มากเกินไปก็จะเกิดพิษต่อตับได้นะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังของสารอาหารที่มีในน้ำแครอทนะคะ งานวิจัยในผู้ป่วยมะเร็งล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาก็ดูว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมกับไม่เป็นนะคะ ก็สัมภาษณ์ซักประวัติย้อนหลังว่ากลุ่มที่รับประทานแครอทเป็นประจำทุกวัน กับกลุ่มที่ไม่ได้รับประทานแครอทเนี่ย เขาทำใน 10 การศึกษานะคะ ในคนนะที่เป็นมะเร็งกับไม่เป็นมะเร็ง แล้วก็สัมภาษณ์ย้อนหลังว่ากลุ่มที่ใช้แครอทกับไม่ใช้นะ กลุ่มที่ใช้คือใช้ทุกวัน เป็นประจำทุกวัน เป็นรับประทานเป็นอาหารนะคะ ไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะๆอะไร คือ เป็นคนที่ กินแครอทเป็นประจำนะคะ งานวิจัยเนี่ยทำการศึกษาในคนจำนวนเยอะเป็นหลักหมื่นคนขึ้นก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเขาก็พบว่าคนที่กินแครอทเป็นประจำ1ปีเนี่ย มีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลในการลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม นะคะ ส่วนของ ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งระบบทางเดินปัสสาวะล่ะเหมือนกันเลยกับมะเร็งเต้านมนะคะก็คือมีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผล นะคะก็ทำการศึกษาใน6การศึกษาในคน 2,000 กว่าคนสำหรับมะเร็งระบบทางเดินปัสสาวะนะคะแต่อันที่ดูแล้วได้ผลก็คือเป็นการลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้นะคะ เนี่ยเขาทำการศึกษาในคน 50,000 กว่าคนเลย ดูว่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้กับไม่เป็นมะเร็งลำไส้ถามย้อนหลังกลับไปว่า กลุ่มที่ใช้แครอทเนี่ยเขารับประทานแครอทสดนะคะ มากกว่า30กรัมต่อวันเป็นประจำนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้รับประทานเป็นประจำนะคะหรือไม่รับประทานเลยนะติดตามไป18ปีค่อนข้างนานมากนะ เขาก็พบว่า ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้นะคะเพราะในแครอทก็มีกากใยเนาะก็จะช่วยได้ถ้าเรารับประทานผักผลไม้มากกว่า พวกเนื้อสัตว์นะคะมันก็จะลดความเสี่ยงอยู่แล้วโดยหลักการในทางทฤษฎีอันนี้เขาก็เลยไปสังเกตว่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้กับไม่เป็นเนี่ยตามย้อนหลังไปเขาพบว่าคนที่ทานแครอท เป็นประจำเนาะในปริมาณประมาณ30กรัมต่อวันก็ไม่ได้ต้องรับประทานเยอะมากอะไรนะคะก็รับประทาน เป็นอาหารเนี่ยก็เพียงพอแล้วแต่รับประทานติดต่อกัน18ปีนะคะ ก็ดูว่า ช่วยได้นะคะแต่เราไม่ได้บอกว่า ใช้รักษาโรคหรือป้องกันโรคนะคะเราลดความเสี่ยงเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่อง รับประทานอาหารที่มีกากใยช่วยระบายนะคะมันก็จะลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้แต่ความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเนี่ยยังมีอีกหลายสาเหตุถ้าสาเหตุอื่นเราไม่แก้ไขเลยเนี่ยโอกาสที่จะได้ผลเนี่ยมันก็ อาจจะน้อยนะคะเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งฉะนั้นอย่างที่เห็นว่า2การศึกษาแรกทำไมมีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลกลุ่มคนที่ไม่ได้ผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขามีปัจจัยเสี่ยงอื่นที่ มีผลให้เกิดมะเร็งมากกว่าการรับประทานแค่ผักผลไม้เช่น มีพันธุกรรมนะคะหรือรับประทานอาหารปิ้งย่างเป็นประจำสูบบุหรี่แบบนี้พวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่อันตรายมากนะคะเพราะแม้ว่าจะรับประทานผัก ผลไม้เป็นประจำเนี่ยก็ยังช่วยได้ไม่มากนะคะในคนที่ได้ผลเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะปัจจัยเสี่ยงอื่นของเขาเนี่ยมันมีน้อยกว่านะคะก็เลยอาจจะได้ผลนะคะอันทั้งมะเร็งเต้านมมะเร็ง ระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยยังมีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลนะคะเพราะมันมีปัจจัยอื่นที่มีผลทำให้เกิดมะเร็ง มากกว่านะคะ แต่ส่วนมะเร็งลำไส้เนี่ยปัจจัยหลักๆก็คือถ้าเรามีการขับถ่ายรับประทานอาหารกากใยช่วยระบายมันลดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหลายท่านสงสัยว่าช่วยลดน้ำตาลได้หรือไม่นะคะ ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันว่าแครอทเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ และสิ่งที่ต้องระวังถ้าเราปั่นรับประทานเองเนี่ย ก็น้ำตาลคงไม่เยอะถ้าเราไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ต้องระวังบางคนก็ใส่น้ำผึ้งก็ต้องระวังถ้าใส่เยอะน้ำตาลก็จะสูง แต่ถ้าเราซื้อที่เขาคั้นแล้วใส่แก้ว ใส่ขวดนะคะ พวกนี้ต้องระวังว่าถ้าน้ำตาลเยอะเกินไปอ่ะการรับประทานเป็นประจำก็อาจจะทำให้น้ำตาลสูงได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของน้ำแครอทโดยสรุปก็คือช่วยบำรุงสายตา เพราะว่ามีวิตามิน A เบต้าแคโรทีนสูงนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารับประทานน้ำแครอทมากเกินไปแล้วนะคะ ถ้าเรารับประทานมากเกินไปเนี่ยฝ่ามือกับฝ่าเท้าเราจะมีสีเหลืองนะ ให้สังเกตนะ ถ้าเรารับประทาน ผักหรือผลไม้สีเหลืองสีส้มพวกนี้ นะคะ ปริมาณเยอะๆหรือสีแดงพวกนี้นะคะ เป็นประจำเลยนะคะ มีหลายชนิดและเยอะนะคะ รับประทานไปอาจจะประมาณ 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยฝ่ามือฝ่าเท้าเราจะเหลือง เพราะว่ามันเกิดการสะสมของเบต้าแคโรทีนมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตว่าถ้าเริ่มเหลืองนะคะ ให้หยุดรับประทานนะคะ หลังจากนั้น ก็หยุดไปก็จะประมาณอย่างน้อย 1 เดือนนะ ถึงจะค่อยๆเริ่มจางลง บางคนก็อาจจะหลายเดือนหน่อยนะคะ 2-3 เดือน พอเริ่มจางลงเราก็ค่อยกลับมารับประทานได้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆว่าเรา รับประทานแครอทเยอะเกินไปแล้วไหม หรือพวกมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมนะคะ ข้อควรระวังอื่นล่ะ ในบางคนอาจจะแพ้ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่แพ้ขึ้นช่ายก็อาจจะแพ้แครอทได้นี่ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยรับประทานแครอท อาทิตย์หนึ่ง3 กิโลนี่เยอะมากนะคะ เป็นประจำเลยนะคะ ผลปรากฏว่าเขาท้องผูกนะคะ จะรับประทานเยอะเกินไปนะ แล้วก็ได้รับแคโรทีนเนี่ยเยอะก็ผิวสีเหลืองนะคะ นี่มีรายงานในงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ นอกจากจะผิวสีเหลืองแล้วก็มีการทำงานของตับผิดปกติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากหยุดใช้1เดือนเนี่ยการทำงานของตับก็ดีขึ้น อันนี้รายงานนี้ก็จะเห็นว่า ถ้ารับประทานเยอะเกินไปเนี่ย3กิโลต่อสัปดาห์นี่เยอะเกินไปเยอะมากนะคะ นอกจากจะทำให้ท้องผูกผิวเหลืองตับยังมีปัญหาด้วย ฉันถึงบอกว่าจะต้องระวัง ในคนไข้โรคตับนะคะ ไม่รับประทานเยอะเกินไปนะคะ คนไข้ไตก็อย่างที่เล่าไปแล้วไม่รับประทานเยอะเกินไป เพราะอาจจะได้รับเกลือโพแทสเซียมวิตามิน A มากเกินไป ผู้ป่วยวาฟารินก็เหมือนกันนะคะ ต้องรับประทาน เหมือนกันในทุกวัน ปริมาณเท่าไหร่ก็เท่านั้นทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้มีวิตามินเคกับเรื่องของขนาดของยาเนี่ยเหมาะสมนะคะ ในการออกฤทธิ์ไม่ยาไม่ออกฤทธิ์น้อยเกินไปจนไม่ได้ผลในการรักษานะคะ เพราะฉะนั้น โดยสรุปเรื่องประโยชน์ของแครอทนอกจากบำรุงสายตาเรื่องมะเร็งเนี่ย ที่ดูเหมือนว่า อาจช่วยได้นะคะในการลดความเสี่ยงก็คือการเกิดมะเร็งลำไส้นะคะ ส่วนมะเร็งเต้านมกับมะเร็งระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยมีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลอย่างที่อธิบายไปแล้วนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารบำรุงร่างกายนะคะหรือได้ยินโฆษณามาแล้วไม่แน่ใจว่าใช่ไหมจริงไหมนะคะสอบถามได้มาทาง Facebook Page Herbal Expert by mayuree นะคะหรือถามเภสัชกรใกล้บ้านท่านไม่ว่าจะเป็นร้านยาหรือโรงพยาบาลวันนี้สวัสดีค่ะ